สวัสดีครับผมหมอภัทรภูมิครับ วันนี้หมอภัทรเล่าเรื่องก็กลับมาพบกับท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็พร้อมกับแขกรับเชิญจำนวนมากรายล้อมมดลูกอยู่นะครับแขกรับเชิญเราก็ได้แก่พวกแอลกอฮอล์เจลบ้างเป็นแอลกอฮอล์สเปรย์บ้างซึ่งก็ต้องเรียนนะครับว่าแขกรับเชิญของเราวันนี้เนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องที่หมอจะคุยที่หมอจะเล่าหรอกนะครับแต่ว่าก็ยังอยากเชิญมาเพื่อจะกระตุ้นเตือนถึงเรื่องของโควิด -19 นะครับ Social Distancing การใส่หน้ากากอนามัยการล้างมือการใช้แอลกอฮอล์เจลยังมีความจำเป็นอยู่นะครับแม้ว่าตอนนี้เราจะมีวัคซีนโควิดแล้วก็ตามนะครับ ในช่วงสัปดาห์2สัปดาห์ที่ผ่านมาดูเหมือนความต้องการที่จะฉีดวัคซีนเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีแม้ว่าจะมีเหตุการณ์บางเหตุการณ์ที่อาจจะทำให้ความมั่นใจในเรื่องของ ความปลอดภัยของการใช้วัคซีนสั่นคลอนไปบ้างนะครับแต่ด้วยข้อมูลที่ถูกต้องก็ทำให้เรายังเชื่อมั่นว่าการฉีด วัคซีนโควิดเป็นเรื่องที่ปลอดภัยและคุ้มค่าเมื่อเทียบกันกับเรื่องของความเสี่ยงของการติดเชื้อโควิดและทำให้มีโอกาสที่จะต้องอยู่ในโรงพยาบาลหรือเสียชีวิตนะครับเอาง่ายๆนะครับนานๆจะมีเคสที่สงสัยขึ้นมาว่าจะมีกรณีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการฉีดวัคซีนโควิดซึ่งอาจจะไม่ใช่แล้วก็ไม่ใช่ด้วยนะครับทีนี้แม้ว่าจะ มีเคสขึ้นมาเนี่ยลองดูว่าเปอร์เซ็นต์ที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับนานๆถึงจะมีเคสแบบนี้ให้สงสัยขึ้นมาสักครั้งหนึ่งแต่ว่าในแต่ละวันเนี่ยมีจำนวนเคสที่ติดเชื้อโควิดเนี่ยอย่างวันนี้ 2,000 กว่าคน นะครับบางวันเนี่ยขึ้นไปถึงประมาณ 4,000-5,000 คนด้วยซ้ำไปนะครับในกรณี 2,000 กว่าคนเนี่ยเราคำนวณกลับไปง่ายๆแหละครับอัตราการเสียชีวิตเนี่ยประมาณเกือบ 2% เพราะฉะนั้นวันหนึ่งที่ติดเชื้ออยู่ 2,000 กว่าคนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยในจำนวน 2,000 กว่าคนเนี่ยเกือบ 40 คนครับจะเสียชีวิต ต่อวันนะครับยิ่งนี่กรณีที่เรายังพอดูแลในเรื่องของทางสถานการณ์ทางการแพทย์เรายังดูแลคนไข้ได้ไหวนะครับแต่ถ้าจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นจำนวนผู้เสียชีวิตอาจจะสูงขึ้นไปกว่านี้อีก นะครับติดเชื้อ 2,000 กว่า คำนวณไปง่ายๆเนี่ยโอกาสที่จะเสียชีวิตจาก 2,000 กว่าคนเนี่ยประมาณวันละเกือบ 40 ท่านแล้วนะครับซึ่งก็เพราะฉะนั้นลองคิดดูนะครับจำนวนนานๆที่จะมีเคสที่สงสัยว่าจะมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของวัคซีนหรือเปล่าซึ่งก็ตอนนี้ก็เปิดเผยออกมาว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องแต่จำนวนเคสที่จะเสียชีวิตแน่ๆจากจำนวนที่ติดเชื้อต่อวันวันละ 2,000 กว่าคนเนี่ยเกือบ40 คนนะครับที่เราจะสูญเสียเข้าไป ก็ยังอยากจะเน้นย้ำตรงนี้นะครับว่าการฉีดวัคซีน ยังได้ประโยชน์มากกว่าความเสี่ยงที่ คิดว่าอาจจะเกิดขึ้นก็เหมือนเดิมครับเป็นหน้าที่ของทางด้าน ผู้ที่มีอำนาจฝ่ายรัฐบาลฝ่ายกระทรวงนะครับที่ต้องพยายามหาวัคซีนเข้ามาสนับสนุนให้ประชาชนได้มีโอกาสได้ฉีดวัคซีนได้เร็วที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มที่เสี่ยงๆนะครับก็คงจะต้อง ได้รับการฉีดแล้วก็ จัดการเกี่ยวกับเรื่องของเวลาซึ่งก็เป็นงานใหญ่จริงๆนะครับคนที่ทำงานก็ให้กำลังใจนะครับผมรู้ว่าทำงานกันใหญ่ทำงานใหญ่กันนะครับแล้วก็เหน็ดเหนื่อยกับเรื่องนี้ เราที่เป็นประชาชนก็หวังจะให้ท่านประสบความสำเร็จในการทำงานนะครับซึ่งมันก็คือความสุขของประชาชนของคนทั้งชาติของเรานะครับ ก็กลับเข้ามาเข้าเรื่องที่ผมอยากจะคุยวันนี้สักทีนะครับคุยเป็นเรื่องโควิดหมดเลยจริงๆก็เรื่องที่จะคุยวันนี้เป็นเรื่องพื้นฐานที่เป็นคำถามที่ผมเจอบ่อยๆจากคนไข้นะครับว่า ในขั้นตอนการทำเด็กหลอดแก้วเนี่ยแล้วสุดท้ายแล้วได้ตัวอ่อนแล้วจะใส่ตัวอ่อนเข้าไปในโพรงมดลูกเนี่ยในระยะตัวอ่อนที่เป็น3วันหรือ5วันที่เรียกว่า blastocyst ดีก็เป็นคำถามเดิมๆเลยนะครับ ผมเรียนอย่างนี้นะว่า สมัยก่อนเมื่อ30ปีที่แล้วเลยนะครับประมาณ30ปีที่แล้วเลยเนี่ย หรือมากกว่าด้วยซ้ำไปนะครับการทำรักษาเรื่องมีบุตรยากเนี่ยยังเป็นเทคโนโลยีเก่าๆเลยแล้วก็มีคำหนึ่งที่ติดปากกันจนถึงปัจจุบันอย่างเรื่องของการทำกิฟต์เนี่ยนะครับกิฟต์เนี่ยที่จริงแล้วปัจจุบันไม่มีใครทำแล้วนะครับนะแต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยทำกิฟต์กัน แล้วก็เป็นคำที่เพราะดีแล้วก็เอามาใช้จนถึงปัจจุบันกิฟต์เนี่ยย่อมาจากคำว่า Gamete Intrafallopian Transfer นะครับก็คือเป็นการที่จะกระตุ้นรังไข่นะครับแล้วก็ดูดเอาไข่ออกมาซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยก็ดูดรังไข่ผ่านทางหน้าท้องนะครับเป็นการผ่าตัดเจาะเข้าไปในทางช่องท้องเลยไปดูดเอาไข่ออกมาแล้วก็ในเวลาเดียวกันนั่นเองเนี่ยก็เก็บน้ำเชื้อนะครับเก็บน้ำอสุจิของฝ่ายชายมาแล้วก็เตรียมและผสมกันกับไข่แล้วใส่กลับเข้าไปในท่อนำไข่นะครับคือบริเวณนี้นะครับเข้าไปในท่อนำไข่ตรงนี้เลยผ่านจากทางตรงปากแต่ตรงนี้นะครับเข้าไปที่ในท่อนำไข่นี้เลย ที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าในสมัยนั้นเนี่ยเรายังไม่สามารถที่จะเลี้ยงตัวอ่อนนะครับภายนอกร่างกายได้เพราะฉะนั้นพอเก็บไข่ได้มาปั๊บก็เอาผสมกับอสุจิแล้วก็ใส่กลับเข้าไปในร่างกายเลยนะครับทีนี้มันก็ลำบากนะครับคุณผู้หญิงลำบากมากเลยต้องอาศัยการผ่าตัดผ่านทางช่องท้องเข้าไปเพื่อที่เข้าไปที่ท่อนี้แล้วก็ท่อเนี่ยจะต้องไม่ตันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในกรณีที่ท่อตันทั้งสองข้างเลยเนี่ยก็จะใช้วิธีการนี้ไม่ได้ ตอนหลังเนี่ยเราก็รู้วิธีการที่เราจะเอาไข่มาผสมกับอสุจิข้างนอกร่างกายแล้วก็เลี้ยงไข่ที่ได้รับการผสมแล้วเนี่ยยาวนานขึ้นตอนแรกเราก็เลี้ยงได้ไม่นานนะครับเลี้ยงได้วัน2วันจนกระทั่งเลี้ยงได้ประมาณ3วันนะครับเมื่อเอาไข่ออกมาผสมกับอสุจิแล้วพอเลี้ยงได้3วันเนี่ยมันจะเป็นตัวอ่อนในระยะที่มีการแบ่งตัวเป็นเซลล์ออกมาเนี่ยประมาณ6เซลล์บ้าง7เซลล์8เซลล์9เซลล์10เซลล์ประมาณนี้นะครับ เมื่อได้ตัวอ่อนในระยะนี้แล้วเนี่ยแม้ว่าไม่ใช่เป็นตัวอ่อนในระยะที่มันกำลังสามารถฝังตัวเข้าไปในโพรงมดลูกได้แต่เป็นตัวอ่อนในระยะที่เราสามารถจะเอาตัวอ่อนเนี่ยใส่ผ่านทางช่องคลอดนะครับแล้วก็เอาไปไว้ในมดลูกได้นะครับโดยที่ไม่ต้องผ่าตัดเข้าไปไว้ในท่อน้ำไข่แล้วเรามาไว้ที่ในโพรงมดลูกตรงนี้ได้เลยอันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีที่เราเลี้ยงตัวอ่อนมา3วันแล้วก็ใส่ตัวอ่อนย้ายผ่านทางปากมดลูกเนี่ยเข้าไปใน ในโพรงมดลูกได้ทำให้โอกาสในการตั้งครรภ์ก็ยังสูงอยู่โดยที่ไม่ต้องมีการผ่าตัดอะไรนะครับทีนี้เทคโนโลยีก็มากขึ้นครับตอนหลังเนี่ยนอกจากที่จะเป็น3วันแล้วเนี่ยเราก็สามารถเลี้ยงได้ยาวขึ้นเป็นระยะ5วัน6วันนะครับซึ่งเป็นระยะที่ตรงนั้นเป็นระยะที่เขาพร้อมที่จะฝังตัวในโพรงมดลูกจริงๆนะครับงั้นในช่วงหลังๆเนี่ยเราก็มักที่จะใส่ตัวอ่อนในระยะที่เราสามารถเลี้ยงมาได้5วัน แต่ก็ยังมีคำถามครับว่าเอ๊ะจริงๆมันควรจะใส่ตรง3วันหรือ5วันก็ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าการที่จะเลี้ยงตัวอ่อนออกมาจาก3วันเป็น5วันเนี่ยมันไม่ได้ทำให้ตัวอ่อนนั้นแข็งแรงขึ้นหรอกนะครับแต่เป็นการที่ทำให้เรารู้จักตัวอ่อนนั้นมากขึ้นนะครับเหมือนกับเรารู้จักเด็กสักหนึ่งคนเรารู้จักเด็กคนนั้นแค่วันเดียว2วันหรือ3วันเราเห็นว่าเขาพัฒนามีการเปลี่ยนแปลงมาอย่างไรเปรียบเทียบกันกับการที่เราเห็นเขานานขึ้นเป็น4วัน5วันทำให้เรารู้จักเขามากขึ้นถ้าเกิดว่าเราเอาตัวอ่อนเนี่ยในระยะ3วันเนี่ยเข้าไปใส่ในโพรงมดลูกเลยเราไม่รู้หรอกครับว่าจริงๆแล้ว1วัน2วันหลังจากนั้นก่อนที่เขาจะฝังตัวได้เนี่ยเขาพัฒนาต่อได้หรือเปล่าแต่มันเป็นโอกาสของเทคโนโลยีที่เราสามารถรู้จักเขามากขึ้นในวันที่4วันที่5เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นวิธีการที่เราจะรู้จักตัวอ่อนตัวนั้นมากขึ้นมากกว่าไม่ได้เป็นการที่ทำให้ตัวอ่อนตัวนั้นแข็งแรงขึ้นจาก3วันเป็น5วันแล้วตัวอ่อนแข็งแรงขึ้นไม่ใช่นะครับเป็นการที่เรารู้จักเขาว่าเขาเป็นตัวอ่อนที่สามารถพัฒนาได้จนถึงระยะที่จะฝังตัวหรือเปล่าเราจะได้เลือกเขาถูกตัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งในคนที่มีตัวอ่อนหลายๆตัวอ่อนเนี่ยเราไม่อยากจะใส่ตัวอ่อนเข้าไปครั้งละเยอะๆเราใส่ตัวอ่อนแค่ครั้งละตัวเดียวตัวอ่อนตัวเดียวนะครับ2ตัวอ่อนนี่เต็มที่แล้วนะครับงั้นถ้าเราสามารถรู้ได้ตัวอ่อนตัวไหนเนี่ยมันเป็นตัวอ่อนที่ดูดีแข็งแรงเนี่ยก็จะเป็นวิธีการที่ดีที่สุดที่จะเลือกนะครับอันนี้เป็นเหตุผลนะครับอันที่2คือ ในบางคู่สมรสนะครับเขามีโรคทางพันธุกรรมในครอบครัวนะครับซึ่งการที่เราจะสามารถไปตรวจพันธุกรรมของตัวอ่อนตัวนั้นได้เนี่ยก็จะสามารถช่วยให้เราเลือกตัวอ่อนที่แข็งแรงแล้วก็ไม่มีโรคที่เป็นอันตรายกับตัวเขาทั้งที่เรารู้อยู่แล้วว่าในครอบครัวนี้มีโรคนี้อยู่อย่างเช่น ครอบครัวนี้มีลูกมีโอกาสที่จะเป็นทาลัสซีเมียซึ่งเป็นโรคโลหิตจางทางกรรมพันธุ์เนี่ยถ้าเราสามารถตรวจรู้ก่อนว่าตัวอ่อนตัวไหนไม่มีโรคนี้เนี่ยนะครับเราก็สามารถเลือกเอาตัวที่แข็งแรงนะครับสามารถใส่เข้าไปในโพรงมดลูกไม่ได้เอาตัวอ่อนที่เป็นโรคทาลัสซีเมียใส่เข้าไปในโพรงมดลูกทีนี้ในสมัยเดิมเนี่ยที่เราเลี้ยงตัวอ่อนได้แค่3วันเนี่ยตัวอ่อนเพิ่งจะมีการแบ่งตัวแค่ประมาณ6เซลล์7เซลล์8เซลล์เราสามารถดึงเอาเซลล์เดียวหรือ2เซลล์ออกมาตรวจดูพันธุกรรมนะครับว่ามีโรคอะไรหรือเปล่าซึ่งการดึงออกมา1หรือ2เซลล์เนี่ย แม้ว่ามันจะทำให้ตัวอ่อนตัวนั้นเนี่ยยังอยู่ได้แต่จริงๆมันก็กระทบกระเทือนอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่ามันก็เป็นจำนวน1เซลล์จาก6เซลล์2เซลล์จาก8เซลล์ นะครับแม้ว่าจะเป็นตัวอ่อนที่เขาพัฒนาต่อได้แต่ก็เราก็ไม่รู้นะครับว่าถ้าเทียบกันกับมีตัวอ่อนที่สามารถพัฒนาไปถึงระยะบลาสโตซิสแล้วซึ่งมีจำนวนเซลล์เป็น100เซลล์แล้วเนี่ยแล้วเราดึงเซลล์ออกมาจำนวนหนึ่งแล้วเป็นเซลล์ในกลุ่มที่ เป็นกลุ่มที่เป็นพัฒนาออกมาในส่วนที่เป็นรกนะครับไม่ได้เป็นพัฒนาในช่วง 3 วันเนี่ยเซลล์พวกนั้นยังไม่ได้แบ่งสภาพออกมาเลยว่าส่วนไหนจะเป็นตัวเด็กส่วนไหนจะเป็นรกนะครับเราก็เอาเซลล์จากตัวอ่อนมาดื้อๆแต่ถ้าเกิดเรารอให้เป็นระยะ blastocyst แล้วเนี่ยเซลล์มีการแยกแล้วครับเป็นส่วนนี้จะพัฒนาไปเป็นเด็กส่วนนี้จะพัฒนาไปเป็นรกเราไปตัดเฉพาะเซลล์ที่จะพัฒนาไปเป็นรกเนี่ยเพื่อไปตรวจดูพันธุกรรมมันก็น่าที่จะลดอะไรที่มีความเสี่ยงกับตัวอ่อนได้มากกว่าเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในกรณีในคู่สมรสที่มีความจำเป็นที่จะต้องตรวจพันธุกรรมเนื่องจากมีโรคทางพันธุกรรมในครอบครัวหรือในปัจจุบันอาจจะมีข้อบ่งชี้หรือข้อให้ อาจจะได้ประโยชน์อย่างเช่นได้รับการรักษาในเรื่องของการทำเทคโนโลยีเรื่องการเจริญพันธุ์อย่างเงี้ยมาอย่างน้อย 2-3 ครั้งแล้วยังไม่สำเร็จหรือมีประวัติการแท้งโดยที่ไม่ได้ทราบสาเหตุมา 2-3 ครั้งขึ้นไปอันนี้ก็อาจจะเป็นข้อบ่งชี้หรือข้อที่ มีอะไรที่สนับสนุนให้ไปการที่จะไปตรวจพันธุกรรมเนี่ยตรงนี้นะครับเราไปตรวจพันธุกรรมตอนช่วงที่เขาเป็นพัฒนาเป็นบลาสโตซิสเนี่ยเราได้เซลล์ออกมาตรวจเนี่ยได้เยอะกว่าแล้วก็มีความกระทบกระเทือนน่าจะกระทบกระเทือนกับตัวอ่อนน้อยกว่าอันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่เรามักจะใส่ตัวอ่อนในระยะวันที่ 5 อันนี้ก็เป็น 2 เหตุผลใหญ่ๆนะครับที่เราจะเลือกใส่ตัวอ่อนในระยะวันที่ 5 แต่ถามว่ายังคงใส่ตัวอ่อนในระยะ 3 วันที่ 3 ได้ไหมก็ยังมีครับในบาง center แม้กระทั่งในต่างประเทศก็ยังมีในต่างประเทศที่ยังใส่ตัวอ่อนในระยะวันที่ 3 อยู่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเคสที่คงไม่ได้มีข้อบ่งชี้ให้ต้องตรวจพันธุกรรมนะครับหรือเคยมีประวัติเดิมนะครับว่าการใส่ตัวอ่อนเขามันอาจจะไม่ได้มีตัวอ่อนมากมายแล้วก็ไม่ได้อยากที่จะเลี้ยงตัวอ่อนไปถึงระยะวันที่ 5 ด้วยข้อจำกัดในหลายๆเรื่องนะครับการใส่ตัวอ่อนในระยะที่ 3 ก็ยังมีความเป็นไปได้อยู่แต่ว่า ในทางด้านทางการแพทย์เองก็คงจะมองดูนะครับว่าประวัติของการรักษาของคนคนนั้นเนี่ยน่าจะได้ประโยชน์หรือไม่ที่จะใส่ตัวอ่อนไปในวันที่ 3 แทนที่จะเลี้ยงต่อในวันที่ 4 วันที่ 5 แล้วดูว่าตัวอ่อนอันนั้นเป็นอย่างไรนะครับนอกจากนี้ก็ยังต้องดูอีกครับว่าสภาพของคุณแม่เป็นยังไงด้วยนะครับอย่างเช่นใส่ตัวอ่อนในรอบที่กระตุ้นไข่เลยและเลี้ยงไว้3วันแล้วก็ใส่กลับเลยเนี่ยเราก็คงต้องมองครับว่าคุณแม่แข็งแรงดีไหมว่าที่คุณแม่นะครับแข็งแรงดีไหมหลังจากที่เรากระตุ้นไข่มาเราเก็บไข่มีภาวะแทรกซ้อนของการกระตุ้นไข่มีฮอร์โมนที่สูงผิดปกติจนกระทั่งทำให้มีภาวะที่มีน้ำคั่งนะครับในช่องท้องหรือเปล่าในช่องอกหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่จะต้องมองนะครับอันที่2ก็คือต้องดูครับว่าเยื่อบุโพรงมดลูกในรอบที่เรากระตุ้นน่ะปกติดีหรือเปล่ามันหนาได้ปกติดีไหมมีอะไรผิดปกติไหมจากการที่เราตรวจจากการทำอัลตราซาวด์ในระหว่างที่เรากระตุ้นไข่มา รวมทั้งฮอร์โมนที่เราติดตามในระหว่างการกระตุ้นรังไข่มาเนี่ยฮอร์โมนที่สูงเกินไปหรือค่าของฮอร์โมนบางตัวเนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่บอกว่าเยื่อบุโพรงมดลูกในเดือนนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีอะไรเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็อาจจะไม่ได้ใส่ตัวอ่อนในรอบนั้นที่จะใส่ตัวอ่อนที่ระยะ3วันแล้วก็ใส่ตัวอ่อนนะครับอาจจะดีสักกว่าที่จะอาจจะเลี้ยงตัวอ่อนไว้ยาวขึ้นจนกระทั่งเป็นระยะบลาสโตซิสแล้วก็ไปแช่แข็งในระยะบลาสโตซิสแล้วค่อยมากลับมาย้ายตัวอ่อนในรอบเดือนถัดๆไปอันนั้นก็อาจจะเป็นตัวทางออกที่ดี ก็หมอก็จะสรุปให้ฟังนะครับว่าการย้ายตัวอ่อนในวันที่ 3 วันที่ 5 ในปัจจุบันยังมีการทำอยู่ทั้ง2นะครับแต่ว่าแนวโน้มจะเป็นวันที่ 5 มากกว่าด้วยเหตุผลที่ว่าเราสามารถที่จะ ดูว่าตัวอ่อนนั้นพัฒนาเป็นอย่างไรได้นานขึ้นนะครับไม่ได้ทำให้ตัวอ่อนนั้นแข็งแรงขึ้นแต่เรารู้จักเขาได้มากขึ้น มันมีโอกาสที่เราจะสามารถรู้เขามากไปกว่านั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของพันธุกรรมของตัวอ่อนทำให้เราสามารถเลือกได้นะครับว่าตัวอ่อนตัวไหนมีโอกาสที่จะฝังตัวแล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นเด็กที่แข็งแรง มากกว่านะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นในบางเคสการใส่ตัวอ่อนในวันที่ 3 ก็ยังมีความเป็นไปได้อยู่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยรวมทั้ง ประวัติของการรักษาที่เคยผ่านมาด้วยงั้นการรักษา ภาวะมีบุตรยากก็ไม่ได้เป็นอะไรที่จะต้องแบบนั้นแบบนี้เสมอไปนะครับการดูคนไข้ในรายละเอียดก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่จะเพิ่มโอกาสในการที่จะตั้งครรภ์ได้นะครับก็สำหรับวันนี้ก็คงเพียงเท่านี้นะครับรักษาสุขภาพด้วยครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ